สวัสดีค่ะ มาเจอกับครูซีอีกแล้วนะคะนะคะอ่าหลังจากที่เราเรียนเรื่อง หลังจากที่เราเรียนเกี่ยวกับ สิ่งแวดล้อมไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูซีนะคะก็จะขึ้นเรื่องใหม่แล้วนะคะ เรื่องใหม่วันนี้นะคะก็คือเรื่อง ลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตนะคะ ลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตเป็นอะไรคืออะไรนะคะ ก็มาดูกันนะคะ ลักษณะทางพันธุกรรมนะคะก็คือ หมายถึงลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่ถ่ายทอดจากพ่อแม่ไปสู่ลูกได้นั่นเอง และจะถ่ายทอดจากรุ่นหนึ่งไปยังอีกรุ่นหนึ่งต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ เช่นอะไรบ้าง มาดูกัน เช่นอะไรบ้างนะคะ อันแรกนะคะก็คือลักษณะสีดอกของพืชนะคะ สีดอกของพืชเนี่ยก็ก็เป็นลักษณะหนึ่งที่สามารถถ่ายทอดได้นะคะ สมมุติแม่ของมันพืชนะคะ มันเจริญเติบโตพอมันเจริญเติบโตใช่ไหมลูก มันก็จะมีการสืบพันธุ์ พอมีการสืบพันธุ์ปุ๊บ อ่า มันก็จะมีลูกออกมา แม่ของพ่อกับพ่อแม่ของมันสีอะไร ลูกออกมาก็จะเป็นสีนั้นนั่นเองนะคะ อ่า ต่อไปลักษณะทางพันธุกรรมที่สามารถถ่ายทอดได้ของคนนะคะ ก็อย่างเช่นลักษณะสีผมนะคะ นอกจากนี้ก็มีอีกมากมายนะคะที่สามารถถ่ายทอดได้นะคะ ต่อไปลักษณะสีขนของสัตว์ก็เป็นลักษณะทางพันธุกรรมที่สามารถถ่ายทอดได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งสิ่งมีชีวิตต่างๆนะคะ ก็สามารถถ่ายทอดลักษณะตรงนี้ไปยังรุ่นลูกได้ จะส่งผ่านพ่อแม่ไปสู่ลูกได้เนี่ย มันจะอยู่ใน ยีนนะคะ ซึ่งเป็นสารประกอบหนึ่ง ยีนนะคะ เป็นสารประกอบหนึ่งที่ควบคุมการถ่ายทอดลักษณะของสิ่งมีชีวิตนั่นเอง ที่ ที่ ที่ทำให้ลูกเนี่ยเกิดมามีลักษณะบางอย่างเหมือนกับพ่อแม่ นะคะ ยีนคืออะไร ยีนก็คือหน่วยพันธุกรรมที่ทำหน้าที่ควบคุมและถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตนั่นเอง ยีนอยู่ตรงไหนนะคะ ยีนก็คือ ยีนก็จะอยู่บนโครโมโซม นะคะ โครโมโซมซึ่งอยู่ภายในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตนะคะ โครโมโซมหนึ่งแท่งก็จะมียีนอยู่เป็นจำนวนมากนะคะ โครโมโซมแล้วก็จะอยู่กันเป็นคู่ด้วย ยีนที่อยู่บนโครโมโซมก็จะอยู่กันเป็นคู่ด้วยเหมือนกันนะคะ และยีนนะคะ แต่ละคู่ก็จะมีรหัสทางพันธุกรรมที่ควบคุมลักษณะแตกต่างกันไปนะคะ อ่ะ นักเรียน เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมาดูตรงนี้อ่ะ ตรงนี้นะคะก็คือ อันนี้ก็จะเป็นรูปของผู้ที่ทำการศึกษาเกี่ยวกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ เป็นนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งนะคะ ชื่อเกรเกอร์โยฮันเมนเดล ซึ่งถือว่าเป็นบิดาแห่งวิชาพันธุศาสตร์เลย เพราะว่าเป็นผู้ค้นพบเกี่ยวกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนั่นเองนะคะ เมนเดลนะคะก็ได้ทำการศึกษาถั่วลันเตานะคะ การถ่ายทอดลักษณะของถั่วลันเตา แล้วก็ศึกษาไปศึกษามานะคะ ก็ได้ผลการทดลองออกมา แล้วก็สามารถสรุปได้เป็นกฎของเมนเดลเลยนะคะ กฎการถ่ายทอดของเมนเดลนะคะ ก็จะมีดังนี้ หนึ่ง ลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตจะถูกควบคุมโดยยีนที่อยู่ในเซลล์สืบพันธุ์ นะคะ และจะถ่ายทอดไปยังลูกหลานจาก ทางเซลล์สืบพันธุ์เหมือนกัน โดยรูปแบบของยีนตรงนี้เราจะเรียกว่าแอลลีนนะคะ สอง การถ่ายทอดลักษณะแต่ละลักษณะก็จะเป็นอิสระต่อกันนะคะ ลักษณะแต่ละลักษณะก็จะไม่เกี่ยวข้องกัน ลักษณะตรงนี้ก็อีกอันนึง ตรงนี้ก็อันนึงนะคะ สาม ถ้ารุ่นพ่อแม่พันธุ์แท้ ลักษณะที่ปรากฏออกมาในรุ่นลูกก็จะเรียกว่าลักษณะเด่นนะคะ ส่วนลักษณะที่ปรากฏในรุ่นหลานเราจะเรียกว่าลักษณะด้อยนะคะ ต่อไป สี่ สัดส่วนของลักษณะเด่นต่อลักษณะด้อยจะเป็น สามต่อหนึ่ง เสมอนะคะ เมนเดลได้บอกมาอย่างนี้ อ่ะ อันนี้นะคะก็จะออกในใบงานด้วย เดี๋ยวเราไปดูใบงานนิดหนึ่งนะคะนักเรียน อ่า ดูใบงานที่ครูให้ใบงานแรกก็คือ อันนี้การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตนะคะ ตรงนี้ จุดๆๆๆๆคือนักวิทยาศาสตร์ผู้ทำการศึกษาเกี่ยวกับการถ่ายทอด อ่า ชื่ออะไร นักเรียนใส่ชื่อของนักวิทยาศาสตร์คนนี้ลงไป นะคะ อันนี้การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมแต่ลักษณะเป็นยังไง แกก็เขียนไป ลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตถูกควบคุมด้วยอะไรนะคะ อ่า ต่อไปในตอนที่สองนะคะ ให้นักเรียนอ่านคำชี้แจงตรงนี้ให้นักเรียนอธิบายการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของกระต่ายนะคะ จากรุ่นลูกไปยังรุ่นหลาน โดยโจทย์โจทย์กำหนดให้มาก็คือกระต่ายขนสีขาวเป็นลักษณะเด่นนะคะ ขนสีขาวเป็นลักษณะเด่น แล้วก็ตรงนี้ ให้นักเรียนระบายสีกระต่ายด้วย แล้วก็เขาก็จะให้รูปกระต่ายออกมา แล้วก็ให้เปอร์เซ็นต์สีขาวสีดำมา แล้วก็ตรงนี้เป็นรุ่นอะไร ตรงนี้เป็นรุ่นอะไรนะคะ ก่อนที่เราจะมาทำตรงนี้ ไปดูตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวครูจะอธิบายตรงนี้นิดนึงนะคะ อ่า การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์นะคะ สัตว์แต่ละชนิดย่อมเกิดมาจากสัตว์ชนิดเดียวกัน กบก็คงไม่ออกมาจากปลาใช่ไหมลูก กระต่ายก็คงไม่ออกจากจากท้องของช้างใช่ไหมลูก อ่า มันจะเกิดมาจากสัตว์ชนิดเดียวกัน ลูกของสัตว์เหล่านั้นก็จะมีลักษณะหลายๆอย่างที่คล้ายกับพ่อกับแม่ของมันใช่ไหมลูก เช่นลักษณะขน สีผิว นะคะ หูของมันนะคะ หูตั้งหรือหู หูตั้งหรือว่าหู หูห้อยลงมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม อ่ะ เรามาดูตัวอย่างอันแรกนะคะ ตัวอย่างอันแรกนะคะ จะเป็นตัวอย่างการถ่ายทอดลักษณะของปลานะคะ ของปลา ซึ่งจะมีแอลลีนเป็นผู้ จะมีแอลลีน จะมีแอลลีนที่เป็น เป็นผู้กำหนดลักษณะ ของมันนะคะ แอลลีนตรงนี้จะใช้เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ A ใหญ่นะคะ จะเป็นจะแทนด้วยแอลลีนของปลาสีดำ A เล็กจะแทนแอลลีนของปลาสีขาว ซึ่ง ตัวพิมพ์ใหญ่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นยีนเด่น แล้วก็ตัวพิมพ์เล็กนะ ตัวพิมพ์เล็กก็จะเป็นยีนด้อยนะคะ อ่า ปลาสีดำจะเห็นได้ว่า เมื่อกี้ครูบอกว่ายีนมันจะอยู่กันเป็นคู่ใช่ไหมลูก แสดงว่าตรงนี้เนี่ย อ่า ปลาสีดำเนี่ยแอลลีนของมันจะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งคู่ แสดงว่ามันเป็น ลักษณะเด่น เด่นทั้งคู่เลย ส่วนปลาสีขาวตรงนี้แอลลีนของมันเป็น A เล็กทั้งสอง แสดงว่ามันจะเป็นลักษณะด้อยนั่นเอง อ่า รุ่นพ่อของแม่ รุ่นพ่อ รุ่นพ่อรุ่นแม่ของมันจะเป็นสีดำกับสีขาวนะคะ ต่อมามันก็มีการ ผสมพันธุ์กัน แล้วก็มันจะใช้อะไรนะคะ มันจะใช้เซลล์สืบพันธุ์ของปลานะคะ เซลล์สืบพันธุ์ของปลาเนี่ย ตัวผู้มันใช้อะไรลูก ตัวผู้มันจะใช้ ใช้อะไรลูกในการสืบพันธุ์ ตัวเมียเนี่ยมันจะใช้ มันจะใช้รังไข่นะคะ ใช้ไข่ในการสืบพันธุ์ ตัวผู้ใช้อะไร แต่ถ้าคนเราจะใช้อสุจิใช่ไหมอ่า ครูฝากการบ้านให้นักเรียนไปหานิดนึงนะคะ ว่าเซลล์สืบพันธุ์ของสัตว์ ตัวผู้เนี่ยมันใช้อะไรนะคะ อ่า ต่อมา ยีน ยีนของ ยีนของสัตว์เนี่ย ยีนของมันก็สามารถแบ่งตัวออกมานะคะ แบ่งออกมาเป็นสอง นั่นคือ A ใหญ่กับ A ใหญ่ ของแม่ก็จะแบ่งตัวออกมาเป็น A เล็กกับ A เล็กใช่ไหม ต่อมาพวกนี้ยีนตรงนี้มันก็จะจับคู่นะคะ ปลาสีดำก็จะจับคู่กับปลาสีขาว ในรุ่นลูกก็จะปรากฏออกมาแบบนี้ ก็คือ A ตัวแรกก็จะจับคู่กับ A ตัวแรกของ ของสีขาวก็จะได้เป็น A ใหญ่ A เล็ก A ตัวแรกก็สามารถจับคู่กับ A ตัวที่สองของปลาสีขาวเหมือนกัน ก็จะได้เป็น A ใหญ่ A เล็ก A ใหญ่ตัวที่สองของปลาสีดำก็สามารถจับคู่กับ A เล็ก ตัวแรกของปลาสีขาวก็จะได้เป็น A ใหญ่ A เล็ก และ A ใหญ่ตัวที่สองก็สามารถจับคู่กับ A เล็กตัวที่สองของปลาสีขาวได้เหมือนกัน ก็จะได้เป็น A ใหญ่ A เล็ก แสดงว่าในรุ่นลูกเนี่ยจะออกมาเป็น A ใหญ่ A เล็กหมดเลย อ่ะ ทำไม ทำไม A ใหญ่กับ A เล็ก ทำไมปลามันไม่ออกมาเป็นสีขาวกับดำผสมกันล่ะ อ่า ตรงนี้นะคะ A ใหญ่ยีนเด่นเนี่ยมันสามารถกลบยีนด้อยได้นะคะ เพราะฉะนั้นลูกออกมาก็จะไม่เป็นสีขาว ลูกลูกจะออกมาเป็นสีดำหมดเลยนะคะ เพราะว่ายีนเด่นมันสามารถกลบยีนด้อยได้นะคะ อ่า ต่อมาถ้าเราเอารุ่นลูกมาผสมกันเนี่ย อ่า A ใหญ่กับ A ใหญ่ A เล็กนะคะ แอลลีลของรุ่นลูกเนี่ยจะเป็น A ใหญ่ A เล็ก A ใหญ่ A เล็กทั้งคู่ พอแยกออกมาก็จะเป็น A ใหญ่ A เล็ก A ใหญ่ A เล็กใช่ไหม แล้วก็พอเราเอามาจับคู่กันในรุ่นหลานก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ก็คือ A ใหญ่ตัวแรกจะไปจับคู่กับ A ใหญ่ ตัวนี้ก็จะเป็น A ใหญ่ A ใหญ่ A ใหญ่ตัวตัวแรกก็จะไปจับคู่กับ A เล็กตัวที่ตัวนี้นะคะ ก็จะกลายเป็น A ใหญ่ A เล็ก ต่อมา ปลาตัวแรกก็จะมี A เล็กอยู่ใช่ไหม A เล็กก็จะไปจับคู่กับ A ใหญ่ของปลาตัวที่สอง แล้วก็จะได้เป็น A ใหญ่ A เล็กนะคะ ซึ่งสามตัวนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่ามียีนเด่นหมดเลย เพราะฉะนั้นลูกออกมาก็ เพราะฉะนั้นก็จะออกมาเป็นสีดำหมดเลยนะคะ ทั้งสามตัว เหลืออยู่ตัวเดียวนะคะที่ที่แอลลีลของมันจับคู่ A เล็กกับ A เล็กนะคะ ก็จะกลายเป็นปลาสีขาวนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะตามกฎของเมนเดลเลยค่ะ ก็คือปลาในรุ่นหลานก็จะปรากฏเป็นสัดส่วนของลักษณะเด่นต่อลักษณะด้อยเป็นสามต่อหนึ่งนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงกับกฎของเมนเดลนะคะอ่าอันนี้ก็จะเหมือนกันเลยกับกระต่ายที่ครูให้ในใบงานนะคะอ่าแต่ว่านักเรียนดูดีๆนะคะว่าขนสีขาวเนี่ยเป็นลักษณะเด่นนะคะ ไม่ใช่ขนสีดำนะคะ นักเรียนอย่าไปสับสนกับปลาสีดำเมื่อกี้ นักเรียนก็มาดูว่ารุ่นพ่อแม่เนี่ยสีอะไรสีอะไร นักเรียนก็ระบายสีนะคะ แล้วก็รุ่นลูกจะออกมาเป็นสีอะไรนะคะ สีขาวกี่เปอร์เซ็นต์ สีดำกี่เปอร์เซ็นต์ รุ่นหลานจะออกมาเป็นสีอะไรนะคะ สีขาวกี่เปอร์เซ็นต์ สีดำกี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าครูใบ้นิดให้นิดนึงนะคะ รุ่นหลานของมันจะออกมาเป็นสามต่อหนึ่งนะคะ นักเรียนแล้วก็ลองไปคิดเปอร์เซ็นต์ดูว่าสามต่อหนึ่งเนี่ยมันเท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ตรงนี้ก็ให้นักเรียนอธิบายการถ่ายทอดลักษณะนะคะ อธิบายนักเรียนก็อธิบายไปนะคะว่า กระต่ายในรุ่นลูกเนี่ยปรากฏลักษณะขนสีขาวเป็นลักษณะเด่นทั้งหมดอะไรอย่างนี้ ส่วนในรุ่นหลานปรากฏกระต่ายเป็นสีอะไรนะคะ ลักษณะเด่นกี่ตัว ลักษณะด้อยกี่ตัว สีอะไรนะคะนักเรียนก็ว่าไปนะคะ ตาม ตาม ตามผลที่ออกมานั่นเองนะคะ ต่อมาก็จะเป็นใบงานที่สองตัวนี้ ให้นักเรียนไปสำรวจตนเองแล้วก็ครอบครัวในคนในครอบครัวที่ที่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดนะคะ นักเรียนก็ใส่ไปนะคะ ตรงนี้ฉันก็คือนักเรียนเอง แล้วก็ตรงนี้นักเรียนจะใส่ใครก็ได้ใส่พ่อใส่แม่ใส่พี่ใส่น้องก็ได้นะคะ นักเรียนก็ไปดูลักษณะที่ให้นักเรียนสังเกตนะคะ ว่าเส้นผมของนักเรียนเป็นเส้นผมแบบไหน ผมตรงไหม ถ้าผมตรงก็ขีดถูกในช่องตรงนะคะ ของพ่อสมมติว่าหยักศกนักเรียนก็ติ๊กถูกในช่องหยักศกนะคะ อีกคนนึงนักเรียนจะใส่ใครก็ได้นะ ตรงนี้จะใส่ใครก็ได้เลยนะคะ นักเรียนก็ไปดูมาว่าสีผิวเป็นยังไง รูปใบหน้าเป็นยังไง มีติ่งหูไหมหรือไม่มีติ่งหู สีตาสีอะไร สามารถห่อลิ้นได้หรือไม่นะคะ นักเรียนก็ลองไปสำรวจดูก่อนนะคะ อ่าสำหรับวันนี้ครูซีก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอให้นักเรียนเรียนอย่างมีความสุขค่ะ บ๊ายบายค่ะ